ทำอะไรอ่ะ สั่งยัง
กดซื้อดีลอยู่พี่ได้ส่วนลดตั้งเยอะแถมได้แต้มสะสมด้วย
ฉลาดมาก พี่ก็ใช้นี่แหละคือวิธีการที่ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด
แน่นอน
เราอยู่ในยุคที่จะหาส่วนลดก็หาได้ง่ายแล้ว แค่กดรับโค้ดจาก Shop Reward Plus ของ True Money อ่ะเราก็ได้โค้ดส่วนลดแล้ว และที่สำคัญนะ ผู้บริโภคสมัยนี้ ถ้ายิ่งมีส่วนลดหรือสิทธิพิเศษให้เยอะ กลุ่มลูกค้าก็จะเข้าถึงร้านค้าได้ง่าย เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการหรือเจ้าของร้านอ่ะต้องตามเทรนด์ผู้บริโภคให้ทันนะ นี่แล้ววินไปเจอเครื่องมือที่จะช่วยผู้ประกอบการนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านเล็กหรือร้านใหญ่ก็แล้วแต่ เครื่องมือนี้สามารถให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เลย นั่นคือ Shop Reward Plus ซึ่งจริงๆแล้วเขาคือ Loyalty Program นะ เหมาะสำหรับร้านค้าทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางหรือใหญ่ และการที่ร้านค้าสามารถขายคูปองให้เข้าถึงกลุ่มคนได้ สามสิบ ล้านคนเนี่ย มันเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าได้แบบง่ายๆ ตั้งแต่ลูกค้ายังไม่เข้ามาถึงในร้านเลยนะ และข้อดีของการขายคูปองก็คือร้านค้าเนี่ยได้ Data ที่สามารถเชื่อมกับระบบสมาชิกทำให้ร้านค้าสามารถเอาไปต่อยอดและวิเคราะห์ใช้ในการทำการตลาดได้อีกด้วย วินอยากแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว มีหน้าร้านอยู่แล้ว อยากเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ที่มีมากกว่า สามสิบ ล้านคนเนี่ย วิธีการสมัครก็ง่ายมากเลย แค่พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า Shop Reward Plus คลิก แล้วก็สมัครตามขั้นตอน หลังจากกดสมัครไปแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป เดี๋ยววินจะแปะลิงก์ไว้ให้ สมัครกันเข้าไปได้เลยนะคะ